พรีเมียมทาวน์โฮมสองชั้นสไตล์นอร์ดิกญี่ปุ่นที่ใครมาเห็นแล้วก็ต้องถูกใจบ้านน่ารักน่าอยู่แถมมีพื้นที่ใช้สอยในบ้านเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่โครงการบ้านพร้อมรักอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราโครงการจะตั้งอยู่ในซอยวัดบางเกลือสามารถเข้าจากถนนบางนาตราดกม
โครง
สี่สิบสาม เพียงแค่ สอง กิโล หลังนี้จะเป็นบ้านพรีเมียมทาวน์โฮมสไตล์อิสระหน้ากว้างถึง
โล
แปด เมตร ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบแปด ตารางวาพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรพร้อมกับฟังก์ชัน
มา
สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวและ สอง ที่จอดรถทำหลังคาโรงจอดรถและปูกระเบื้องไว้ให้พร้อมเลย
ประตู
ทางเข้าบ้านเนี่ยใหญ่แบบ oversize ส่งเสริมการเก็บทรัพย์มาพร้อมกับโถง double volume ถึง หก เมตร มีหน้าต่างบานใหญ่รับแสงโปร่งโล่งสบายความพิเศษของบ้านหลังนี้คือก่อด้วยอิฐมวลเบาถึง
ความ
สอง ชั้นทำให้ภายในตัวบ้านเย็นและเงียบสงบหน้าต่างกระจกกัน
มี
ยู วี รอบทิศทางทำให้บ้านดูโปร่งและยังเปิดรับแสงช่วยให้ประหยัดค่าไฟไปอีกแบบเลยห้องครัวในตัวบ้านเนี่ยแยกเป็นสัดส่วนแล้วยังแถมฟรีเคาน์เตอร์ครัวไทยสำเร็จให้สำหรับบ้านโซนหน้าอีกด้วย
ค่ะ
แล้วตอนนี้เหลือเพียงแค่
และ
เจ็ด ยูนิตสุดท้ายกับโซนหน้าโครงการราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง ล้านกว่าๆเท่านั้นเองพร้อมรับส่วนลดเงินคืนสูงสุดถึง
พร้อม
ห้าแสน บาท master bedroom ขนาดใหญ่สามารถวางเตียงขนาด
มา
king size ได้อย่างสบายๆ มีหน้าต่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาให้บรรยากาศเหมือนอยู่รีสอร์ทและยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะ ปลั๊กไฟในห้องน้ำก็มาพร้อมกับฝาปิดพร้อมใช้งานแบบนี้ดีงามมากบ้านไหนที่มีน้องๆหนูๆเนี่ยก็สามารถให้น้องมาใช้ห้องนอนทั้งสองห้องนี้ได้นะคะ
แล้ว
หรือว่าจะปรับทำเป็นห้องทำงานก็แล้วแต่ความสะดวกเลยค่ะห้องน้ำที่นี่ก็แบ่งพื้นที่โซนแห้งและโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วที่นี่ก็ยังตั้งอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกรอบด้านใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่งเดินทางไปทำงานก็สะดวกดีงามสุดๆสำหรับใครที่จองตอนนี้รับฟรีเฟอร์นิเจอร์ยกเซตแบบนี้พร้อมลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยสำนักงานขายเปิดบริการทุกวันตั้งแต่
ห้อง แล้ว และ สำ
เก้าโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็นได้บ้านสวยๆแบบนี้ต้องไปที่โครงการบ้านพร้อมรักนะคะ
อย่าง